ดาหกเกียร์เครื่องยนต์ สามพัน พร้อมกล้องพร้อมจอถอยหลังนะคะและที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นเกียร์ โฟร์ wheel ด้วยนะคะ ขับ สอง ขับ สี่ ได้นะคะ ตัวนี้เป็นกัวตัว diff lock แล้วนะคะพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เอ บี เอส Airbag มีมาให้รถ Isuzu ตัว V-Cross เครื่อง สามพัน นะคะ พร้อมลุย พร้อมใช้งานได้สีเทาแลมโบสวยๆแบบนี้เลยนะคะติดต่อมาได้ที่ รถสวยพร้อมลุยและได้ปีใหม่ต้องคันนี้เลยค่ะ Isuzu Dmax เครื่องยนต์ สามพัน Cab V-Cross ปี สองพันยี่สิบสาม ได้สีเทาแลมโบสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพาชมรายละเอียดภายนอกและก็ภายใน รถเพิ่งเข้าวันนี้เลยนะคะ แค่เอามาทำรีวิวให้ลูกค้าดูก่อน ถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ราคาคุ้มค่าสุดๆเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ Isuzu Dmax เครื่องยนต์ สามพัน Cab V-Cross ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ สีเทาแลมโบนะคะคันนี้มาเลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เป็นโฉมปี สองพันยี่สิบสอง ตัวตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสาม นะคะเด่นส่วนของไฟหน้าก็จะเป็นแบบไฟโปรเจคเตอร์นะคะ พร้อมไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีมาให้ สีเทาแลมโบออกห้างเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะคะ อาจจะมองดูไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวไปเก็บสีเก็บงานให้ แต่ว่าตัวนี้นะคะกันชนเหล็กด้านล่างแบบนี้เลยนะคะ เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะ ว่ามีกันชนแบบนี้นะคะ กันชนได้เลยนะคะ สวยๆ พร้อมใช้เลยค่ะ มาในส่วนของด้านข้างนะคะ ใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วยางยังดีอยู่เลยค่ะลูกค้านะคะ นี่ยกดังเต็มๆแบบนี้เลย ยังวิ่งได้อีกยาวไกลนะคะสำหรับตัว V-Cross คันนี้นะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อม ไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างกันสาดตรงรุ่นมีมาให้นะคะ มือจับโครเมียม และพร้อมด้วยบันไดออกห่างนะคะ ตัวยกสูงค่ะไม่ได้นะคะ ตัวบันไดนะคะ แล้วก็ล้อแม็กนะคะ เป็นตัวครบชุดยางครบชุด ครบล้อมาให้แบบนี้เลยค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังของตัวรถกันบ้างนะคะอ่าในส่วนของตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็ติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแม็กไลเนอร์สภาพดีนะคะ ไม่มีเจาะใส่คอกใส่ตู้อะไรนะคะ ตัวนี้ก็เป็นรถใช้งานบรรทุกธรรมดานะคะขับขี่ทั่วไปนะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ ซ้ายขวาไม่แตกไม่หักนะคะ สภาพดีพร้อมกล้องถอยหลังมีมาให้ กันชนตรงรุ่นนะคะ แบบนี้เลย สีสันสวยงามนะคะคันนี้รถสวยเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะ มาดูด้านในกันบ้างนะคะสำหรับตัวนี้นะคะออปชั่นมาให้ครบๆเลยนะคะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้ได้เป็นเบาะหนังนะคะ แบบนี้เบาะหนังเป็นรุ่น Z นะคะ เป็นเบาะแบบ cool box นะคะ นี่จะมีสัญลักษณ์มาให้แบบนี้เลยนะคะ เบาะเป็นแบบเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแบบ manual นะคะ เกียร์ธรรมดา หก เกียร์เครื่องยนต์ สามพัน พร้อมกล้องพร้อมจอถอยหลังนะคะและที่สำคัญตัวนี้ได้เป็นเกียร์ โฟร์ wheel ด้วยนะคะ ขับ สอง ขับ สี่ ได้นะคะ ตัวนี้เป็นกัวตัว diff lock แล้วนะคะพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้า เอ บี เอส airbag มีมาให้พวงมาลัยสามารถปรับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัย multifunction cruise control กระจกไฟฟ้า central lock พับข้างพับไฟฟ้าตัวนี้กันลื่นกันกันทรายมีมาให้ครบหมดเลยนะคะคันนี้นะคะ น่าสนใจมากนะคะสำหรับตัว VCROSS Cab ได้เป็น VCROSS Cab ปี สองพันยี่สิบสาม พร้อม พร้อมๆแบบนี้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ราคาเป็นมือสองราคาถูกมากนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงแน่นอนคุ้มค่าที่สุดเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ตลอดสัญญาถ้าใครสนใจอยากได้รถ Isuzu ตัว VCROSS เครื่อง สามพัน นะคะ พร้อมลุย พร้อมใช้งานได้สีเทาแลมโบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ติดต่อมาได้ที่ทรงพลรวมยนต์กาญจนบุรีรถมือสองได้ค่ะ วันนี้พี่ฝนก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ